สำหรับ quest นี้นะครับ เป็น quest ในการให้เราบินไปยังจุด ที่เขาต้องการนะครับ เพื่อรับของรางวัลนะ มันมีทั้งหมด สาม ขั้นนะครับ ขั้นแรกเขาจะให้เวลาเรามา สามสิบเอ็ด วินาทีนะครับ ให้เราบินไปถึงจุดหมายให้ได้ไวที่สุดนะ เพราะว่าถ้าเวลาหมดแล้วก็จะเริ่มใหม่นะครับ ก็ในส่วนนี้ถ้าใครบินแล้วตกมาเหมือนเหมือนพลาดนะครับ ให้กดตัว พี นะครับ เพื่อจะเริ่ม quest ใหม่นะ มันก็จะวาร์ปกลับไปจุดเดิมนะครับ แล้วก็คุยกับ เอ็น พี ซี เพื่อรับ การทดสอบอีกรอบหนึ่งนะครับ พยายามบินให้เข้าวงสีขาวๆนะครับ เพื่อจะเร่งความเร็วนะครับ มันจะได้เป็นการลดระยะเวลาในการถึงจุดหมายของเราด้วยครับ แล้วก็มันจะมีห่วงให้เราลงมาได้นะครับ แต่ ในที่ผมลงนี่คือผมไม่ใช่ใช้ครับ ผมกดโจมตีเพื่อพุ่งลงมาเลย ไม่รู้ว่าเร็วกว่าหรือเปล่านะ อันนี้แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะครับ หลังจากนั้นก็ผ่านไปในส่วนแรกนะครับ แล้วก็ส่วนที่สองเราก็ไปคุยอีกรอบหนึ่งนะ เพื่อจะรับการทดสอบในรอบที่สองนะ ก็รอบแรกเขาจะให้รางวัลเรามาด้วย ในรอบที่สองรู้สึกว่าเขาจะลดเวลาเราลงมาอีกนะครับ จาก สามสิบเอ็ด เป็น ยี่สิบหก นะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้ฝีมือเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เข้าวงอีกเหมือนเดิมนะครับ พยายามล่อนไปให้ถึงวงเพื่อจะได้ลดระยะเวลานะครับ แล้วก็ผมก็ใช้วิธีเดิมนะ พุ่งลง แต่อันนี้ก็เกือบไม่ทันอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าไอตอนพุ่งลงมันจะมีจังหวะดีเลย์สักนิดนึงนะครับ กว่าจะยกดาบ กว่าจะอะไรก็เกือบไปเหมือนกัน ในส่วนนี้ ในรอบที่สามนะครับ รอบที่สามแล้วเขาจะลดเวลาเราเหลือ ยี่สิบสาม วินะครับ ในส่วนนี้ให้เราทำเทคนิคเดิมก็ได้หรือแล้วแต่แต่ละคนนะ อันนี้ผมก็บอกไม่ได้ผมก็ตามสถานการณ์นะ ว่า ต้องทำยังไงนี่ผมไม่ทราบจริงๆนะ แล้วแต่คนนะครับ เหตุการณ์มันเจอไม่เหมือนกัน ผมก็บินเข้าห่วงเหมือนเดิมแหละ ทำเหมือนเดิมที่ผมทำในรอบที่สองนะ
風に乗って飛ぶぞ。
แล้วก็ใช้เทคนิคเดิมๆครับ ก็ลงปั๊บ แต่จังหวะนี้ผมพลาดไปหน่อย คือกดเร็วไปหน่อยนะ ก็เลยพลาดไป ในส่วนนี้ ก็ต้องมาเล่นใหม่อีกรอบนึง ในรอบใหม่นี้ผมก็ใช้เทคนิคเดิมเหมือนกันนะครับ แต่ว่า เน้นนิดนึง เน้น เน้นความแม่นยำเพิ่มขึ้นมานั่นเอง ลงมาเหมือนเดิมครับ ไฟลงมาเหมือนเดิม เกือบไม่ทันอยู่เหมือนกันนะ ก็จบในรอบที่สามนะครับ ผมลองทดสอบในรอบที่สี่ดูนะครับ เพื่อที่ว่าจะ ได้ของรางวัลหรือเปล่า ก็เลยทดสอบดูนะครับ กดเริ่มท้าทายไปนะครับ เขาก็จะให้เวลาเรามา ยี่สิบสาม วิเหมือนรอบที่สามนะ ผมก็ใช้วิธีเดิมนะครับในการบินนะ เข้าห่วงปั๊บปั๊บ จากนั้นก็ล่อนไปเรื่อยๆเพื่อเข้าห่วงในชุดที่สองนะ จังหวะนี้อาจจะเสียเวลาไปนิดนึงนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยครับในรอบที่สี่นะทำเวลาได้ดีกว่าเดิมนะ แต่ว่าผลออกมาคือเราไม่ได้ของรางวัลนะเป็นการทำเวลาให้ดีขึ้นเฉยๆนะครับไม่มีอะไรนะครับ ส่วนใครที่อยากมาทำ quest นะครับเพื่อรับของรางวัล แผนแผนที่มันจะอยู่ตรงนี้แหละครับใกล้ๆจุด warp ที่เราเปิดเสานะครับเดินลงมาหน่อยเดียวเองนะ แค่นี้ก็เจอแล้ว